คือฟังครับแมปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับกำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับหรือว่าโควิด สิบเก้า นี่แหละแล้วก็พบผู้ติดเชื้อนะครับรวมไปถึงผู้เสียชีวิต เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะฮะก็แน่นอนแหละฮะส่งผลทั้งกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมไทยด้วยนะครับในทุกภาคส่วนที่ต้องร่วมมือกันเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับในฐานะหน่วยงานหนึ่งครับที่มีบทบาทในการคุ้มครองสิทธิและพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานก็ได้มีการออกมาตรการนะครับในการเฝ้าระวังและการป้องกันการแพร่ระบาดในสถานประกอบกิจการด้วยนะครับเพื่อที่จะยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยคุณผู้ฟังครับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยในรายละเอียดกันเรื่องนี้ฮะซึ่ง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยเราได้รับเกียรติจากคุณโสภาเกียรตินิราชานะครับท่านรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพัฒ
อืม <laughs> แบบเมื่อครู่สัญญาณอาจจะหลุดไปหน่อยนะฮะ
ค่ะค่ะ
โอเค ผมได้เกริ่นกับผู้ฟังครับท่านรองเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในบ้านเราซึ่งต้องยอมรับเลยว่าณตอนนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงด้วยแล้วก็ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานเองเนี่ยก็ในฐานะที่มีบทบาทในการคุ้มครองสิทธิ์และพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานก็มีการออกมาตรการในการเฝ้าระวังการป้องกันการแพร่ระบาดในสถานประกอบกิจการด้วยเราคุยในรายละเอียดเรื่องนี้ครับท่านรองครับอยากจะเรียนถามท่านรองเรื่องแรกเลยว่าสถานการณ์ปัจจุบันของการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มคลัสเตอร์แรงงานหลายแห่งเนี่ยนะฮะทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีแนวทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างครับท่านรองครับ
ค่ะ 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 ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณคุณพัฒน์มากนะคะทางสถานีวิทยุลูกทุ่งรักไทยที่ได้ให้โอกาสทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมาพูดคุยในวันนี้นะคะ
ครับ ยินดีมากเลยครับ อืมครับผม
ในส่วนของกระทรวงแรงงานเองนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับประเด็นนี้มาก เพราะว่าเราดูแลทั้งฝ่ายผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ใช้แรงงานนะคะ
อืมครับ
ก็มอบหมายให้ทุกหน่วยงานในกระทรวงเนี่ยร่วมกันทำงานในการที่จะสกัดกั้นการแพร่ระบาดนะคะ แล้วก็เฝ้าระวัง ในส่วนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเองเนี่ยอย่างที่คุณพัฒน์ได้แนะนำไปเบื้องต้นว่าเรามีมาตรการเฝ้าระวังนะคะ
ครับ
เราออกเป็นประกาศกรมนะคะ เพื่อขอความร่วมมือไปยังสถานประกอบการต่างๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะพบว่าถ้าเราฟังข่าวในสังคมนะคะ
อืม
คลัสเตอร์ดังๆของเราเลยนี่คือสถานที่ก่อสร้าง
ใช่ครับ
ที่พักคนงานก่อสร้างนะคะ แล้วก็สถานประกอบการขนาดใหญ่หรือสถานประกอบการที่มีการใช้แรงงานข้ามชาติเยอะๆนะคะ
อืม ครับ
ประเด็นนี้เราก็เลยทำเป็นประกาศกรมเพื่อขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยให้นำมาตรการต่างๆในการเฝ้าระวังเนี่ยไปไปใช้ในสถานประกอบการของตัวเองอย่างอย่างเข้มเข้มงวดเคร่งครัดขึ้นนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่สถานประกอบการเนี่ยจะต้องจัดให้มีมาตรการในการเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจคัดกรองในสถานที่ทำงานอย่างเคร่งครัด
ครับ
อย่างเช่นก่อนเข้าทำงานก็อาจจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิของลูกจ้างมีการจัดให้มีแอลกอฮอล์สถานที่ล้างมือมีการต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาทำงานต้องเว้นระยะห่างที่เหมาะสมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม ครับผม
รวมทั้งแนะนำให้ใช้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ
อืม
หรือกรณีที่อยู่ในจังหวัดพื้นที่ที่ทางจังหวัดเขามีประกาศว่าห้ามมีการเคลื่อนย้ายเข้าออกในจังหวัดนะคะระหว่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดอย่างเคร่งครัดไม่งั้นอาจจะมีโทษที่ฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อหรือพรบการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินได้นะคะ
ครับ อืม ครับผม
ในส่วนของกรณีถ้าลูกจ้างเสี่ยงที่จะติดเชื้อหรือว่าติดเชื้อแล้วเนี่ยก็จำเป็นจะต้องนายจ้างจำเป็นต้องการให้ลูกจ้างเนี่ยเข้าตรวจรับการรักษาจะต้องมีการควรจะอนุญาตให้ลูกจ้างลาป่วยหรือให้ใช้วันสิทธิ์วันหยุดพักผ่อนประจำปีเพื่อใช้ในการรักษาตัว
อา อืม อันนี้สำคัญนะครับอืม ครับ
นะคะใช่ใช่และเพื่อให้มาตรการต่างๆที่ที่ท่านพูดมาเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะเราก็ส่งเจ้าหน้าที่ของเราซึ่งเรามีหน่วยงานของเราอยู่ทั่วประเทศทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยนะคะรวมในกรุงเทพอีกสิบเขตพื้นที่เนี่ยลงไปตรวจเยี่ยมสถานประกอบการณพื้นที่เลยนะคะเพื่อให้คำปรึกษาแนะนำ
อืม ครับ ครับ
ไปดูแลไปตรวจสอบว่ามีการปฏิบัติตามมาตรการแผนการดังกล่าวอย่างเคร่งครัดไหมนะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้ให้เกิดความการป้องกันที่เข้มแข็งแล้วก็จริงจังแล้วก็
อืม ครับ
ลดจำนวนการแพร่กระจายเชื้อในสถานที่ทำงานค่ะ
เออ นะฮะ ก็ ก็ถือได้ว่าเป็นเชิงรุกด้วยนะครับ ในการลงพื้นที่ที่จะไปให้ทั้งความรู้ไปดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แหมทีนี้เรียนถามท่านรองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาที่พักอาศัยของแรงงานครับ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้เนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ ได้มีการดำเนินเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวอย่างไรบ้างครับท่านรองฮะ
อ๋อค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องที่พักอาศัยของแรงงานเนี่ยเราเรามีประกาศเรียกว่าประกาศกระทรวงแรงงานเนี่ยมาตั้งแต่ประมาณต้นปีนะคะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ
ครับ อ๋อฮะ
เพื่อที่จะเอ่อคล้ายๆกับว่าบอกหรือกำหนดมาตรฐานการจัดที่พักเพื่อความปลอดภัยทางด้านสุขอนามัยเพื่อให้ผู้ประกอบการนำไปใช้นะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะขนาดของห้องพักขนาดพื้นที่จำนวนคนพักอาศัยอย่างเช่นต้องหนึ่งคนเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ประมาณสามตารางเมตรไม่ควรจะนอนเตียงเดียวกันต้องมีประตูหน้าต่างระบายอากาศตรงนี้เป็นมาตรฐานสุขลักษณะทางที่พักอาศัยซึ่งเราได้เตรียมประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราเป็นห่วงก็คือเอ่อพฤติกรรมในการถ้าถ้าถ้าคุณพัฒน์เคยเห็นในสถานที่ก่อสร้างนะคะบางทีเนี่ยอย่างน้ำดื่มเนี่ยบางทีเอากระติกมาตั้งเอาน้ำแข็งใส่มีแก้วแก้วเดียว
อืม ครับ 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 เออ แล้วก็ดูดร่วมกัน ทานแก้วเดียวกันเออครับ
ใช่ทุกคนดื่มร่วมกันตรงนี้เราก็พยายามจะให้คำแนะนำว่าตรงนั้นเนี่ยสมัยโบราณอาจจะเป็นได้แต่ณณวันนี้ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยต้องปรับปรุงตรงนี้อย่างอย่างเข้มแข็งนะคะก็เป็นประเด็นหลายๆประเด็นทั้งที่พักทั้งแนวปฏิบัติสุขลักษณะต่างๆเราก็พยายามให้ความรู้ค่ะ
ครับ อืม นะครับ อืม ครับ คือสมัยก่อนนี่บอกว่าทานแก้วเดียวกันไม่ได้นี่เขาบอกว่า เฮ้ย รังเกียจกันเหรอ คือ ณ ตอนเนี้ยรังเกียจกัน่ดี
ใช
ไว้ก่อนดีกว่านะครับ
<laughs> ถูกค่ะถือว่าดูแลทั้งตัวเองและเพื่อนด้วยค่ะ
<chuckles> เออ เนาะ นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ท่านรองครับ ถ้าหากสถานประกอบกิจการนายจ้างลูกจ้างเองเนี่ย ถ้าเขามีข้อสงสัยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิแล้วก็หน้าที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามแนวทางดังกล่าวเนี่ยครับ คือสามารถติดต่อสอบถามช่องทางไหนได้บ้างครับท่านรอง
อ๋อค่ะ คือกรมเนี่ยมีพยายามพัฒนาช่องทางเพื่อให้ผู้รับบริการเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายหลากหลายนะคะจะ walk in มาก็ได้อย่างที่นำเรียนก็คือเรามีสำนักงานของเราให้บริการ เจ็ดสิบหก จังหวัดและ สิบ พื้นที่ในกทม ถ้าไม่สะดวกโทรศัพท์มาได้นะคะถ้าเป็นโทรศัพท์เบอร์ตรงของกรมก็คือ หนึ่งห้าสี่หก หรือจะใช้กด
ครับ
หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์หก เป็นเบอร์ของกระทรวงและกดสามก็จะมาที่กรมสวัสดิ์เหมือนกัน
อืม
นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีอีเมลมี YouTube มี Facebook มี Twitter ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานไว้ให้บริการนะคะ
ครับ
ซึ่งโดยเฉพาะในส่วนของ Facebook เนี่ยท่านอธิบดีอภิญญาสุจริตานันท์เนี่ยได้ให้ความสำคัญในการที่มอบหมายให้มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบติดตามอยู่เสมอว่ามีใครส่งคำถามมาเราจะตอบ
อ๋อ ครับ
อย่างทันทีนะคะอย่างทันทีตลอดเวลาไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับผู้ใช้แรงงานหรือท่านผู้ประกอบการที่มีปัญหาอยากอยากเรียนปรึกษาได้ค่ะ
อืม ครับผม ครับ งั้นผมทวนช่องทางโทรศัพท์สายด่วนให้นะครับ ท่านรองโสภาฮะ
ค่ะ
หนึ่งห้าสี่หก นะครับ หรือ หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ คุณผู้ฟังแล้วกดสาม อ่า
ใช่ค่ะ
คือติดต่อง่ายๆเลยนะครับ ช่องทางการสื่อสารหรือว่าช่องทางการสื่อสารทางกรมก็คือมีทั้ง
ค่ะ
YouTube Facebook Twitter ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็คือเข้าไปหาความรู้ในนั้นได้เลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะหรือคำถามของคนอื่นอาจจะเป็นประโยชน์กับเราก็ได้นะคะ
อืม ครับ อืม นะครับ แหม วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยต้องยอมรับนะท่านรองโสภา
ค่ะ
เพราะว่าคือหลายๆคนเนี่ยก็อยู่ในนะแรงงานนะครับ ก็ต้องทำงานทุกวันด้วยนะฮะ แล้วก็ยังแบบวันวันเกรงเกรงกลัวๆกันอยู่
ใช่ค่ะใช่
วันนี้ก็เนี่ยได้ทราบข้อมูลเป็นความรู้จะได้ไว้ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ
เวลาที่คุณไปทำงานในสถานประกอบกิจการต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ท่าน
ค่ะ
รองโสภาเกียรตินิราชานะครับ ท่านรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอกาสหน้าถ้ามีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอกันเดี๋ยวคงได้รบกวนท่านรองโสภานะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะคุณพัฒ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยครับ ท่านรองครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ